วันนี้เราจะมาทดสอบเพศลูกกันนะคะ ตอนนี้ก็ตั้งครรภ์ได้ประมาณ สิบห้า สัปดาห์แล้ว ถ้าตามผลอัลตราซาวด์จริงๆก็ สิบสี่ สัปดาห์ หก วันนะคะ แต่ว่าถ้าตามที่หมอคำนวณให้ก็คือ สิบห้า สัปดาห์ สี่ วัน แล้วก็ดูในคลิปวิดีโอของ YouTube ก็ เป็นระยะเวลาที่สามารถทดสอบเพศได้แล้ว อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็ มีเจ้าตัวเบกกิ้งโซดานะคะ กับ เบกกิ้งโซดาก็คือตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปัสสาวะของเรานะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าผลจะคลาดเคลื่อนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตามคลิปส่วนใหญ่เขาจะให้ เอ่อเอา ปัสสาวะในช่วงเช้านะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นช่วงประมาณสามทุ่มนะคะ ทีนี้ผลของ เอ่อทำนายการทำนายด้วยการเทปัสสาวะเนี่ยนะคะ ลงไปในเบกกิ้งโซดาเนี่ย ก็คือว่าถ้าไม่เกิดฟองฟู่เราก็จะได้เพศหญิงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดฟองฟู่ขึ้นมาเราก็จะได้มีลูกผู้ชายนะคะ อันนี้เราทดสอบไว้ก่อนเนอะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ผลอัลตราซาวด์ ถ้ารู้ผลอัลตราซาวด์แล้วเราค่อยมาดูว่า ผลอันเนี้ยมันจริงแท้แค่ไหนนะคะ อันนี้เราก็ลองทดสอบกันเลยนะคะ เทปัสสาวะลงไปใน เบกกิ้งโซดานะคะ ในปริมาณหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็สังเกตปฏิกิริยาเลยค่ะ ถ้าเกิดเป็นฟองฟูเป็นฟองเบียร์ขึ้นมาเขาบอกว่าจะเป็นเพศชายนะคะ อันนี้ก็ ดูจากปฏิกิริยาแล้วก็ยังไม่เกิดฟองฟูอะไรนะคะ ต้องรอสักพักหนึ่ง ถ้าดูจากข้างด้านบนนี้มันก็จะเป็นฟองขาวๆหน่อยนะคะ แต่ว่าเออตามคลิปวิดีโอที่อยู่ใน ใน YouTube มันจะต้องแบบขึ้นมาเป็นฟองเลยนะคะ ก็เดี๋ยวรออีกสักครู่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือดูจากผลแล้วก็น่าจะเป็นเพศหญิงนะคะ เพราะว่า ไม่มีฟองฟูอะไรขึ้นมาเลยนะคะ หรือว่าฟองขาวๆนี่คือฟองฟูแล้ว <laughs> ก็เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ทดสอบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มันไม่โฟกัส ว่าวันนี้เราก็ทดสอบ เอ่อ เพศด้วยเบกกิ้งโซดากับน้ำปัสสาวะของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังผลกันว่าวันที่ ผลอัลตราซาวด์ออกจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเพศหญิงนั่นเองค่ะ